ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
แค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่า
ฉันรัก ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันก็ต้องการเกมที่ มันแจกเยอะ เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับผม เฮดิชินั่นเองครับผมเมื่อกี้จะพูดชื่อผมนะก๊อฟนะ เออใครๆหลายคนเนี่ยอาจยังไม่รู้นะผมว่าผมชื่อก๊อฟนะ เออขอแนะนำตัวตรงนี้เลยนะผมว่าผมชื่อก๊อฟอายุสิบแปดนะครับผม แต่วันนี้จะไม่ได้มาเจาะจงเรื่องชีวิตส่วนตัวของผมนะครับ วันนี้จะมาเจาะจงเรื่องเกมและรีวิวนะผมที่ได้จากผม อ่า แล้วจากคนคนอื่นด้วยนะ อันนี้ผมเอามาจากคนอื่นด้วยนะผม แล้วอย่าดราม่านะ อันนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือไม่บันเทิงก็กดติดคลิปได้ครับ คือผมต้องการคนที่ความคิดเห็นเดียวกับผมนะ อืม อันนี้เป็นเซิร์ฟที่เขาทำมานะผม เซิร์ฟโดยค่ายเกมอะไรวะ เดี๋ยวต้องไปค้นหาข้อมูลก่อนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อข้อมูลไว้ตรงใน ตรงตรงไหนดี ตรงนมโทกะแล้วกันนะครับ โอเคนะ ขึ้นขึ้นไว้ตรงนี้แล้วผม โอเค แล้วก็ ค่ายเกมเนี้ย เป็นค่ายเกมที่ เขาแบบทำไม่ดีนะผม เป็นค่ายเกมที่ทำไม่ดีนะผม เคยเปิดเกมหลายๆอันแล้วออกมาเจ๊งนะผม เชื่อผมนะ เจ๊ง เจ๊งแบบเจ๊งยับเลยอ่ะ บอกเลยนะ โอ้โห ใครแอดมาวะเนี่ย <coughs> โอเค พูดพูดเยอะเจ็บคอครับผม เพราะงั้นขอเข้าเนื้อหาก่อนเลย ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันเนี่ย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม ผมจะแบ่ง choice เป็นสี่ choice นะผมสำหรับข้อเสียของเกมนี้นะ อ่า แต่ข้อดีก็มีแหละ แต่ผมจะแนะนำข้อเสียแล้วไปข้อดีตอนท้ายเนี่ยครับผม โอเค ข้อเสียที่หนึ่งเลยนะผม โอ้กาชาครับ อัตราดอกเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มแค่ตู้เดียวนะผม อ่า เพิ่มแค่ตู้เดียวนะ สิ้นสุดในอีกหกวันยี่สิบชั่วโมงสิบเก้านาทีนะผม อ่ะ สวัสดิการ นี่เราสามารถเลือกได้ก็จริงนะผม แล้วทดสอบได้ด้วยนะ แต่ว่า ดูครับ ผมว่าอัตรา drop นี่ แค่สองเปอร์เซ็นต์นะผม ดูแล้วดูตัวอื่นนะผม อัตราเซฟิล่าห้าดาวอ่าอันนี้ปกตินะผม ปกตินะอ่านี่ปกตินะครับ ปกติของเกมนี้นะ โอเคนะ อ่ะ rate อัตรามันน้อยก็จริงครับผมแต่เขาบอกว่าเพิ่มอัตรา drop ก็เป็นไปได้แล้วผมว่า มันอาจมันอาจจะออกตัว ตัว S ก็ได้ครับผมเป็นไปได้นะ เออ pick pick up ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมอ่าก็ดีแหละ แต่ดูสิครับ ตัว ตัวที่ดีจริงๆอ่ะผมแนะนำแค่โครุมิกับโคโทรินะ ส่วนโทการะนี้ก็งั้นๆครับผม หรือว่าหรือถ้าพอไหวหน่อยก็นัตสึมิครับผม อ่าแต่ข้อเสียจริงๆของเกมนี้ก็คือครับผม มันเพิ่มอัตรา drop แค่ตู้เดียวครับผมอ่ะดูตู้นี้นะ นี่ครับผม อืม เขาเขารู้สึกว่าเกลือขึ้นนะเออเกลือขึ้นนะผมอ่ะแล้วดูการแจกของเกมนี้นะครับข้อเสียที่สองเลยการแจกของเกมนี้นะผม อ่าไม่ใช่อันนี้นะ นี่ สามสิบ เป็นเซิร์ฟปกติเท่าไหร่รู้ไหมครับเซิร์ฟเวอร์ชันเก่าอะเวอร์ชันที่เรานิยมกันอะ แจกเยอะกว่านี้นะผม ถ้าทำภารกิจหกทำภารกิจครบสามดาวเนี่ย ครบตามจำนวนที่มันบอกเนี่ยมันจะแจกทีละร้อยเพชรครับผม อ่าถ้า หกดาวก็ ร้อยเพชรสิบสองดาวก็ร้อยเพชรแบบนี้ครับ อ่า แต่ ถ้าเป็นเกมที่เขาแบบเอาใจผู้เล่นจริงๆอ่ะเอาใจผู้เล่นให้อยู่นานๆน่ะก็เขาจะแจกเยอะกว่านี้ครับผม อ่ะแล้วข้อเสียที่สามครับผม คือ เขาไม่เติมเพชรกันหรอกครับเกมนี้เขาจะเติมแต่ skin ตัวละครนะผม โอ้อีกแล้วเหรอ อ่ะ เนี่ยเขาเติมแต่ skin พวกพวกนี้อะครับ เนี่ย skin ชุดแต่งงาน อะไรแบบนี้นะเทนการ์ดแบบนี้ เออเขาจะเติมแต่อะไรแบบนี้นะผม กวางคริสต์มาสขวัญใจปาร์ตี้อะไรแบบนี้ครับโอ้ดูแปล เนี่ย เขาจะเติมแต่อะไร พวกนี้นะครับเนี่ยเขาจะเติมแต่ skin ตัวที่เขาชอบนะ ต่อให้คนไม่มีงบแต่เขาก็เติมอยู่ดีครับเพราะอะไรเขาอยากได้ skin สวยๆครับผม เชื่อผมนะ คือไม่ต้องคือไม่ต้องไปตั้งให้คนเติมเยอะหรอกครับ แจกเพชรเยอะๆก็พอนะ แจกเพชรเยอะสำหรับเกมนี้ผมว่าไม่ผิดนะระบบเกมมันดีมากเลยนะ นี่แจก แจก แจกเพชรสักร้อยหนึ่งเออแจก แจกเพชรสักร้อยหนึ่งแบบนี้ครับ อ่ะแจกตรงไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยเออแจกสักร้อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็เพชรเนี่ยไม่ไม่ต้องเติมก็ได้เพราะว่าคนเขาจะไปเติมไอ้นี่อยู่แล้วครับไอ้ skin ไอ้ skin พวกที่ผมเอ่ยก่อนหน้าเนี้ยเออเขาจะเติมพวกนี้กันอยู่แล้วครับเออแล้ว skin พวกนี้ไม่มีทางแจกฟรีแน่นอนครับผม แล้วคนที่สายเติมหนักจริงๆเนี่ยเขาต้องเติมอยู่แล้วครับ อืม ส่วนข้อเสียที่สี่ก็คือ การแปลนั่นเองครับผม การแปลนะ อืม เอ่อ ตรงไหนไม่ได้ไปแจกเธอทุกกะอ่าเดี๋ยวให้ดูยังไงดีเซฟิล่านี่แปลปกติ ผนึก เทวทูตอ่ะ ความผูกพัน ต้องโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ชุด spirit อ่า อันนี้ก็ยังแปลปกตินะผม แต่นี่ที่ผมเห็นอย่างชัดเจนก็คือนี่ครับผม บัตรเชิญปาร์ตี้ โอ้โห ดูมันแปลสิครับผม โอ้โห แต่เรื่องแปลนี่มันอาจจะไม่เดือดร้อนใครมากก็ได้มั้ง แต่ที่ผมว่าเดือดร้อนกันหนักจริงๆนี่คือมันแจกน้อยครับผม อ่ะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ นอกจากข้อดีนะ ข้อดีของเกมนี่คือมันมีเดทครับผม แล้วข้อสองก็คือมันมีภาษาไทยแค่นั้นแหละ ข้อดีนะผม อ่า มันให้ความรู้สึกแบบบรรยากาศเก่าๆของการเล่นเกม Dead Alive นั่นเองครับผม โอเค แค่แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โชคดีครับผม